สวัสดีท่านผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับเนาะครับอยู่วัดปู่สายเขมรครับพี่น้องครับพามารับชมตรงงวดครับ งวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะชุดเต็มของปูก็ถือว่า 4114 ครับท่านผู้ชมครับ บ่เว้าหลายเนาะครับเนาะครับ มาตามตองวด ครับมาตามตองวดงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2565 ครับท่านผู้ชมพี่น้อง ไปรับชมน้ำกันครับว่าปูครับ จะให้แนวทางต่องวด เลยบอหรือจังไดเนาะครับเนาะเขาไปกราบนมัสการปูน้ำกันครับท่านผู้ชมครับ กราบนมัสการครับปู
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
ครับ
สาธุเจริญพร
ครับ
กราบนมัสการครับ
เพียงไหนเว้าต่อ
ชุดในตารางหลุดอยู่เนาะปูเนาะ
หลุดยอมรับว่าหลุดในตาราง
ครับท่านผู้ชม แต่ว่า
ก็
ชุดเต็มที่ปูให้ไว้นี่ก็ถือว่ามาตัวกลับเนาะปูเนาะ
มันเป็นตัวกลับมันก็หลายตัวคือว่าน่ะ
เป็นตัวกลับ ครับชุดเต็มปู
หลายตัวแต่ว่าปู่มั่นใจ95หนึ่งปู่ก็บอกเลยมั่นใจ95กับ36
มั่นใจเข้าหา แม่นครับ
มันไปออก436
436
9ไอ้มันก็5 594
594 เนาะปูเนาะโอ
ก็ถือว่าปู่หลุด
้ หลุดครับในตารางแต่ว่าชุดเต็มปูครับชุดเต็มปู41ถ้าท่านใดได้รับชม
ค่ะ
เนาะปูเนาะครับชุดที่ปูให้มาชุดเต็มนี่ครับพี่น้อง ครับชุดเต็มครับ
ชุดเต็ม
ชุดเต็มนี่ครับ41นะครับปูวาอยู่ในชุดนี้แหละครับ
ปู่บอกอยู่ในชุดนี้อยู่
อยู่ในชุดนี้แหละครับที่ปูเน้นย้ำ แต่ว่าชุดที่ปูคัดมาแล้วในตารางเนาะปูเนาะ ครับกระลุดครับพี่น้องงวดนี้ปูว่าลุด
ยอมรับหลุด
อ่า
หลุดอีหลีหลุดแท้ๆบ่มันตัว
อ่า ครับปู
ค่ะ
14นะครับ
14 5ใบ
หาใบเนาะครับปู
อยู่ในหันก็มีแต่41 5ใบกัน
41
แม่นครับ
แล้วก็ 13อีก5ใบน่ะ
ครับเพราะว่าลอตเตอรี่ปูมือนั้นเนาะครับท่านผู้ชมนี่ครับปูก็ได้ลอตเตอรี่
ที่เปิดให้เบิ่งมื้อนั้นนะ
14โอ
ค่ะปู่
้ครับ ก็จาก
ได้อยู่บางนึง
ได้จากในชุดเต็มนี่เนาะปูเนาะ
ชุดห้าใบ
อ่า
ค่ะ
ครับท่านผู้ชม ครับปู อ่า
แต่ว่ามื้อนี้คันมันลงไป
ครับปู
ก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังดอก
ครับ
เลขตารางก็บ่ได้เฮ็ด
ครับปู
เลขตารางก็บ่ได้เฮ็ดหยังก็บ่ได้เฮ็ดแต่ว่าปู่ก็สิให้ไปอยู่
ครับ
จักสิถูกโดนใจบ่โดนใจปู่ก็บ่ได้ว่า
ครับผม
เนาะ
ค่ะ
แต่ว่าปู่ว่าสิเอาไปให้จักคู่จะได้ปู่ว่าอยู่เนี่ย
ครับ
เขียนไว้แล้วล่ะปู่เขียนไว้แล้ว
เขียนไว้แล้วมั้งครับปู
เขียนไว้แล้ว
ครับ
ปู่ว่าสิให้หางเดียวมันสิคือบ่สิได้ตัวเดียวนี่โลดหางเดียวบน
หางเดียวเลยบ่ปู
ค่ะ
ล่างโลดน่ะ
โอ้
เป็นเลขฝันหรือเลขคำนวณค่ะ
ฮะ
เป็นเลขฝันหรือเลขคำนวณค่ะ
จักมันมาแต่ไสล่ะก็สิเอาไปหางเดียวนี่เบิ่งมันสิเป็นได
ครับปู
ค่ะ
หางหนึ่งหรือสองหางไปจังซี่
ครับปู
ค่ะปู่
เฮาตั้ง
อืม
FC สิเอาไปกันอยู่บ่หรือจังได
ก็แล้วแต่ปูถ้ามีตัวกันตัวมักตัวเด่นละปูครับผม ต่องวด เนาะครับ
ตอน FC อยากได้เลขตารางแหละปู่หลาย
ฮะ เลขตารางปู่ก็ท่านได้จับได้ไปไปล่ะ
นะปู
จับไว้แล้วเลขตาราง
ครับแต่ว่าท่านในคัดท่านในกล่องนะปูเนาะ
แต่ว่าเว้าพื้นคัดพื้นขวางก็สิได้อยู่ เฮ้ยเจียวไปว่า16ชุดอยู่บ่เฮ้ยเจียวไป16ชุดเฮ้ยเจียวไปแค่เอาแต่ตัวมันสิออกรวดเฮา
ค่ะ
<laughs> ครับแล้ว ปูจะให้ แค่ ชุดเน้นหรือชุดเต็มครับก็แล้วแต่ปู
ครับ
คันช็อตนี่ขอให้ปูให้ ว่า เอาไปเป็นเอาไปคู่นึงก่อนก็ได้เนาะเฮ้ยจังไดจังไดก็ได้นะ
ครับปู ครับ
เพราะวันนั้นก็ตกใจอยู่นึงหลุดปูก็บอกว่ายอมรับว่าหลุด
อ่าแล้วปู ครับ มีเขามีหลุดเหรอครับปู
ปูก็ยอมรับว่าหลุดทุกงวดมาบ่หลุดแม่นบ่นี่งวดนี้มันหลุดแม่นบ่
ครับ ครับปู ครับ
ปูปิดไว้ก่อนเด้อปูย่านเห็นนำนี่
อืมอ่า
FC เห็นนำนี่บางนึงมันหลุดมันหลุดงวดนี้แต่ว่างวดนี้ปูเฮ็ดจังได๋ก็มั่นใจคิดว่าปูน่าสิบ่หลุด
ครับผม ครับ อืม
เพราะวันนึงปูฟัน
ครับปู
95มาเลยแม่นบ่
ครับ
เพราะว่า4ของปูมันบ่มีแน่นี่
อืม
1มันอยู่พี่4บ่มี
ครับ
ตามหลักมันนี่ตามที่จริงนี่ ถ้ามันมี4สิโดนเลย94ปูสิบ่ได้จับ95ให้
ค่ะ
หลุดเนี่ยหลุดงวดที่11งวดที่11หลุดแต่ว่างวดต่อไปนี่มี
ครับ
เดี๋ยวปูจับให้แล้วงวดต่อไปเห็นบ่
มีบ่ครับ
ครับ
มี1กับ2อยู่หั่นเห็นบ่
012นี่ครับ
0นั่นบ่มาแล้วล่ะอย่าไปมัน
ครับปู
ค่ะ
ไม่ต้องไปเสียดาย0มันมากก็มาโลด
ครับ
ปูบ่มัก ปูสิเขียนให้เดี๋ยวเขียนใส่กระดาษใบใหญ่ๆให้ตัวงาม
อ่า ครับปู <laughs>
ผิดถือก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะมันก็เป็นแค่
แมนครับปู
ครับผม
แนวทาง
เป็นแนวทางครับผม
เป็นแค่แนวทาง
แต่ว่ามีพี่น้องเพิ่นบอกอยากให้ปู่ออกไวๆแหน่ออกตัวเลขไวๆแหน่
เอาเลยเนาะ
เอาเลยครับปู
เขียนรถ
ครับ
16
16
สิงหา
สิงหา65ครับปู ครับท่านผู้ชมครับ มารับชมตองวดน้ำกันครับ
65
65ครับปูปูสายเขมรนะครับเนาะ
7 1
71ครับปู
8 2
ครับ
7 5
ครับ
1 4
ครับ
2 4
ครับปู
8 4
ครับ หกคูเลยบ่ปู
6คู่
ครับ
วงกลมให้พร้อม
อ๋อครับปู
092 34 27
ครับ
2
ครับปู
เข้าใจเอาดุลพินิจเบิ่ง ถือก็ถือเข้าไปก็ไปเป็นแนวทางเนี่ยบ่าวเฒ่าเด้อ
ครับผมเน้นสองคู่สิครับปู
เอา อ่ะเน้นเท่านี้ละบ่าวเฒ่า
ครับ
พิจารณาเบิ่ง เฮ็ดที่แอดมินพวกเฮาก็ไปพิจารณาเบิ่ง
เอาครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ปูปล่อยตองวดครับ หกคู่ครับผมครับ16 สิงหา65นะครับปู
อืม
71ครับ82 75 14 24 84ครับปูวงกลมให้ที่71กับ82 สองคู่
แม่น สองคู่เท่านั้น
เอาปู
ว่า
14 14นี่จะมาอีกบ่ปู
กระจักแล้วมันเคยออก
ครับอื
มันเคยออก
ม
มันเคยออกเลี่ยงๆกันมาอยู่เด้จังซี้
ครับ
อืม เรียกว่าหั่น
โอ้นี่ครับท่านผู้ชมครับ เน้นสองคู่
อืม
71 82นะปูเนาะ
ว่าไงเอาไปตามสูตร
ครับเป็นชุดบนล่างบ่ปู
เอาไปเป็นบนรางซะก่อนไปจับลอตเตอรี่ไปก่อนเด้อ
ครับ ครับปู
ไปจับฉลากกินแบ่งไว้ซะก่อน
ครับนี่ครับท่านผู้ชมครับ
จับฉลากกินแบ่งไว้ซะก่อน
โอ้
ช่องตาราง
ช่องตารางนี่ลอกก่อนนะปูเนาะ
ก็ รอก่อนช่องตารางรอก่อน
ครับเพราะว่าช่องตาราง หลุดครับปูว่า
หลุด
หลุดนะปูเนาะ
ย้อนว่าบ่ลงเต็มให้เพิ่นละงวดก่อนบัดงวดนี้มันเลยหลุด
อืม ครับปู ครับ
หลุดอีหลีงวดนึงบ่ตัวกันดอกตารางหลุดแท้ๆ
ครับปู
แต่ว่างวดนี้นี่ คือว่าบ่หลุดดอกงวดนี้บ่หลุด
ครับผม
ย่านแต่มันบ่หลุดคันในช่องตารางคันมันเดินเดินยาวคันหลุดเทื่อนึงก็คือ1ปีผิด2ครั้งเท่านั้นนะ
อืม เดินเงา ครับปู ครับ
นอกจากว่าสิลงช่องให้บ่ถือบ่ถือเท่านั้นในช่องน่ะ
อืม ครับปูแต่ว่าชุดเต็มนะครับท่านผู้ชมชุดเต็มปูนี่ก็ถือว่า นี่ครับชุดเต็มนะครับพี่น้อง อยู่ในชุดเต็มนี่ครับงวดที่ผ่านมาปูกระยำอยู่ครับ
อืม
นี่ครับ 41 41 14ครับกับมา14อยู่ครับในชุดเต็มของปูครับนี่ครับพี่น้อง
อืม
แต่ว่าปูไปเน้นในชุดตารางเนาะครับเนาะ
อืม
ชุดตารางหลุดแต่ว่าชุดเต็มปูกะ เข่า41 14ครับปูวาอยู่ในนี่ละ
บอกอยู่ปู่ว่าอยู่ในนี่นะบ่ในก็อยู่ในชุดเต็ม
ครับ ครับปู
ปู่ก็ว่าจักสิเป็นบนไปล่างแต่ก็อยู่ในชุดเต็ม
ในชุดเต็มนะปูเนาะ
คันเฮาจับไปจังซี่เฮาก็หาตัวเน้นบ่พ้อคือว่านั่นน่ะ
ครับปู
ก็ว่าปู่สิเอาหั่น ปู่สวดเงินห้าง
ครับ
มันได้14 กับ04มันบ่ปู่
ครับ เงินห้างหรือเตารีดโบราณปู
เตารีดโบราณ
อ๋อเตารีดโบราณ
ปู่เลยไปจับไว้
อ๋อ ครับไปจับ14ไว้ 41ไว้
แม่น ไปจับลอตเตอรี่ไปก็ได้ลอตเตอรี่อยู่5ใบ
ครับปู
13 14 41 ไปเน้นก็คือ58
ครับ
36หลายเห็นบ่
ครับปู
58 36 95นะ
เนาะปูเนาะ
เพราะว่าปูเน้นในตรงแต่ล่างหลายปูก็บ่คิดว่าต้องแต่ล่างเฮามันสิพลิกหรอก
ครับ ครับผม
พลิกก็พลิกไปไกลใครเด้บ่มีจักตัวปูก็บ่เสียใจนะ
อืม ครับ
ไปเหยียบดังกันอยู่ทางหน้าเธอเด้อกัน594จังซี่นะ
<laughs> อ่า 594เนาะปูเนาะครับ
36ก็ไปว่า3เอ้ย4 3 6
436
594
ครับปู
ถ้ามัน595นั่นติ
<laughs>
ปูก็ขอปูก็อยากให้ได้ทุกคนเด้
อ่า อ่า
ปูก็อยากให้ FC มินพวกเราเฮาได้เด้
ครับกับปูกันเน้นให้ต้องงวดเนาะปูเนาะครับ นี่ครับผม ปูเน้นให้ต้องงวดแล้วครับนี่ครับ
ปูเคยบอกว่าตั้งแต่ปูว่าไม่ต้องกลับแม่นบ่
ครับ
แต่ว่ามันเป็น14มันกลับมื้อนึง
มันเป็นตัวกลับเนาะปู
ตามที่จริงหลักที่ปูไล่มาคือชุดก่อนเนาะ
ครับ อืม
ขาดหลัก4มาถิ่มพี่ปูบ่ตัดออกซุ่มบ่มา
ครับปู
ปูบ่มักนี่ซะเนี่ย
ครับ
95ตัวเดียวที่ปูว่าคันมันมาได้คือ95
ครับ
เปลี่ยนค่อยว่า95มันเลขได้แต่ล่างมันมี95ตัวเดียว
อืม ครับผม
มี95ตัวเดียวปูก็เลยมัก
เอาครับท่านผู้ชมครับ แคปหน้าจอครับพี่น้องนี่ครับ
แต่งวดนี้ก็สิอยู่ในนี้
อยู่นี่เนาะปูเนาะ
อยู่ในนี้แหละ
ครับ แต่ว่าปูเน้นตรงๆเด้อครับท่านผู้ชมครับเป็นชุดบนล่างแต่ว่าก็กลับไปนํเนาะพี่น้องเนาะ
อยู่ในนี้ ไปจับลอตเตอรี่ไว้เลย
ครับปู
งวดนี้ปูก็การันตีให้ได้เลย
วงกลมให้ ครับ
ท้ายรางวัลที่1ภายใน6ชุดนี้
ครับ
ปูสิบอกเลย ท้ายรางวัลที่1
ครับเอาครับท่านผู้ชมครับแคปหน้าจอครับ
น่ะ
ปูให้ตองวด6คู่ครับ 7182เป็นตัวเน้นตัวเด่นครับผมครับ75 14 24 84เป็นตัวกันตัวร่องนะครับปูเอาสุดท้ายนี้กับสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านครับเงินไหลน่องท่องไหลเข่าสุขคนเด้อ
ท้ายคลิปก็ให้พากันติดตามบ่าวเฒ่า
ครับ ครับปู
นำโชคเด้อบ่าวเฒ่านำโชค
ครับ
ติดตามสายเขมรพารวยนำเด้อบ่าวเฒ่าเอ้ย
ครับผม อ่าครับ
อันนี้ก็พากันสุขีสุขังสตางค์มีใช้กันเยอะๆร่ำรวยร่ำรวยเด้อถูกหวยถูกเจริญพรจ้ะ
สาธุครับผม